Cooking Class เสริมสร้างพัฒนาการสุขทั้งกายและใจค่ะ
Club สุขภาพกับอออ๊อด
ทราบไหมคะว่าออสมีกิจกรรมในเรื่องของการนำเอากิจกรรมอาหารไปสร้างความสุข สร้างความสุขให้กับใครคะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าหน้าที่ที่สำคัญก็คือการดูแลในเรื่องของงานอาหารและโภชนาการสำหรับนักเรียนที่โรงเรียนสาธิตของมหาวิทยาลัย ในโครงการที่เรียกว่าลอพลัสตรงนี้นะคะ อาจารย์เองก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้อง มีในเรื่องของการปลูกฝังในเรื่องของการบริโภคอาหารที่ถูกหลักโภชนาการให้กับเด็กนักเรียนทั้งในระดับอนุบาลจนถึงระดับประถมศึกษา ทั้งนี้เพื่อคาดหวังว่าในการเติบโตของเขาต่อไปในการเป็นผู้ใหญ่ เขาจะมีพฤติกรรมการบริโภคอาหารได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ส่งผลทำให้เขานั้นเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพราะฉะนั้นกิจกรรมทางด้านอาหาร มันเป็นกิจกรรมที่สามารถจะส่งเสริมพัฒนาการ รวมทั้งให้ความสุขกับเด็กนักเรียนเหล่านั้นด้วย ความสำคัญของการทำกิจกรรมทางด้านอาหาร ออสอาจจะใช้เป็นชื่อคลาสก็ได้นะคะ ชื่อว่า Kids Cooking Class คลาสแบบนี้เนี่ยเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเอาไว้บูรณาการกับสาระการเรียนรู้ของนักเรียนในแต่ละช่วงวัยได้ สิ่งที่สำคัญในการจัดเราต้องตั้งวัตถุประสงค์ก่อนว่าเราอยากจะให้ความรู้กับเขาเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นในเรื่องของอาหารสิ่งที่สำคัญก็คือว่าอยากให้เด็กมีความรู้ในเรื่องของอาหารและโภชนาการ มีการเรียนรู้ในเรื่องของสุขอนามัยที่ถูกต้อง การดูแลในเรื่องของความสะอาด การบริโภคที่ถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกัน การสอนหรือการเรียนรู้แบบนี้ทำให้เขาเกิดพัฒนาการด้านอื่นๆตามมาด้วยค่ะ สิ่งที่สำคัญที่ทำให้เกิดพัฒนาการก็คือว่าเราเป็นผู้จัดกิจกรรม แล้วก็ใส่กิจกรรมตรงนั้นให้เขาไป โดยที่ให้เด็กๆนั้นเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้แบบมีขั้นตอน ผลของการจัดกิจกรรมทางด้านอาหาร ส่งผลทำให้เด็กนักเรียนเกิดการพัฒนาการด้านไหนบ้าง อย่างแรกก็คือในเรื่องของจินตนาการค่ะ แม้กระทั่งผู้ใหญ่เวลาเราทำอาหารยังต้องทำไมคะ จินตนาการเลย จะทำเค้กจะต้องผสมสีไหน เป็นอย่างไรดอกไม้จะวางอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นการปั้นหรือว่าการทำให้เกิดรูปทรงรูปร่าง อย่างเช่นซาลาเปาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้มีแต่แค่ทรงกลมอย่างเดียว จินตนาการไปเป็นรูปหมูรูปสัตว์ชนิดต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถสร้างพัฒนาการทางด้านจินตนาการให้กับเด็กได้อย่างอิสระ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือได้ว่าการทำอาหารเนี่ยช่วยส่งเสริมจินตนาการและสร้างความสุขให้กับพวกเขา พัฒนาการด้านอื่นๆ อย่างเช่น คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษา ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในระหว่างการทำกิจกรรมทางด้านอาหาร ยกตัวอย่างเช่น การบอกส่วนประกอบของอาหารว่ามีปริมาณเท่าไหร่ การชั่ง การตวง การกะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นในเรื่องของคณิตศาสตร์ เป็นการสอนการเรียนรู้โดยที่ทำไมคะ เขาไม่รู้ตัวเลย ลองดูซิว่า 1 ช้อนโต๊ะเป็นยังไง 1 ช้อนชาเป็นยังไง ตอนนี้เขาเริ่มเรียนรู้เรื่องปริมาณแล้ว การพัฒนาในเรื่องของวิทยาศาสตร์ อาหารค่ะ เวลาที่เราทำแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เคยสังเกตไหมคะ อย่างเช่นในเรื่องของความร้อน จากของเหลวกลายเป็นของข้นหนืด เด็กๆก็จะเกิดการเรียนรู้ละ การเลือกซื้อวัตถุดิบจะต้องใช้ผลไม้สุก ยกตัวอย่างเช่น กล้วย ถ้าเป็นกล้วยหอมที่สุกก็ต้องเป็นสีเหลือง แต่ในขณะที่ดิบทานไม่ได้ก็เป็นสีเขียว เห็นไหมคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสีละ ภาชนะที่เอามาใช้ มีทั้งแก้ว ทั้งสแตนเลส โลหะชนิดต่างๆ ก็มีความแตกต่างกัน การนำความร้อนก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเด็กก็จะเกิดการเรียนรู้ในเรื่องของทางด้านวิทยาศาสตร์จากการทำอาหารค่ะ นอกจากนั้นแล้วถ้าเป็นในกรณีเด็กเล็กใช่ไหมคะ เราต้องการพัฒนาในเรื่องของอะไรคะ การฝึกทักษะในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือ ข้อมือ ดังนั้นการทำอาหารยกตัวอย่างเช่น การกวนแป้ง เด็กก็จะสามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กได้ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองอาจจะให้ความใส่ใจเป็นพิเศษได้เลย โดยเอากิจกรรมการทำอาหารมาช่วยในเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กให้กับเด็กๆ ในขณะเดียวกันการทำอาหารต้องรอคอยค่ะ ดังนั้นจึงเป็นการฝึกในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ได้ค่ะ เพราะว่าการทำอาหารต้องมีขั้นตอนในการทำจาก 1 ไป 2 จาก 2 ไป 3 ดังนั้นกว่าที่อาหารจะสุกก็ต้องมีระยะเวลา ดังนั้นเด็กก็จะรู้จักการรอคอย เป็นการฝึกสมาธิไปในตัว เมื่อทำอาหารเสร็จแน่นอนค่ะ สิ่งที่เขาได้ความสุขทางใจที่สำคัญที่สุดก็คือ ความภาคภูมิใจ จากวัตถุดิบที่มันมีหลากหลาย ไม่เคยเห็นเป็นหน้าตาอาหารยังไม่มาเป็นเค้กเลย เป็นแป้งสาลี เป็นไข่ เป็นเนย เป็นนม เป็นน้ำตาล อยู่ๆกลายเป็นก้อนเค้กที่น่าทาน มีสีสันสวยงาม มันเป็นการสร้างความภาคภูมิใจ และถ้าเกิดว่าเป็นเด็กน้อยระดับอนุบาลหรือระดับประถมศึกษา แล้วคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองชิม แล้วชื่นชมให้กำลังใจ ตรงนี้แหละค่ะ หัวใจเด็กน้อยจะทำไมคะ เบิกบานมากเลย นอกจากนั้นแล้วนะคะ การทำอาหารยังทำให้เกิดการเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมด้วยค่ะ เพราะทำไมคะ อาหารไม่ใช่มีแต่อาหารไทยใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งการบอกว่ามีอาหารไทยแล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมอาหารด้วยค่ะ เพราะมันคือความแตกต่างกัน เด็กที่อยู่ภาคกลางก็รู้จักแต่อาหารภาคกลางใช่ไหมคะ พอพูดถึงน้ำพริกอ่องก็เป็นอาหารของภาคเหนือ จะมีรูปแบบของการกิน การบริโภคซึ่งแตกต่างกัน และยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเป็นการเรียนทำเค้ก อาหารนานาชาติใช่ไหมคะ เรียนทำพาสต้า เรียนทำสปาเกตตี้ อันนี้ก็คือ มีโอกาสทำให้เด็กเนี่ยได้รู้จักประเทศต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส อิตาลี ญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นที่เราทานกัน เพราะฉะนั้นทำให้เขาเกิดความอะไรคะสนใจในประเทศนั้นๆ พอสนใจเสร็จแล้วเวลาที่เราพูดคุยกันในเรื่องของส่วนประกอบอาหาร ก็จะต้องเป็นชื่อหรือคำศัพท์เฉพาะใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยความสนใจในเรื่องของภาษาก็จะมีมากขึ้น ชอบกินอาหารญี่ปุ่น ก็จะสั่งอาหารญี่ปุ่นเป็นจากชื่อเมนูอาหารใช่ไหมคะ เพราะว่าอันนี้ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องภาษาก็ตามมา วัฒนธรรมก็ตามมา เป็นไงคะ อาหารและโภชนาการ ไม่ใช่ว่าแค่ออสมาพูดคุยว่า คุณต้องกินยังไง กินเท่าไหร่ กินเมื่อไหร่ กินแล้วเป็นยังไง ไม่ใช่นะคะ การจัดกิจกรรม Cooking Class สร้างทั้งความสนุก แล้วก็ให้ความสุข เราสามารถที่จะจัดกิจกรรมแบบนี้ให้กับเด็กในแต่ละช่วงวัยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กในระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษา หรือแม้กระทั่งในระดับอุดมศึกษาค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ในเด็กเล็กเราอาจจะมองเห็นเป็นในเรื่องของพัฒนาการด้านต่างๆ แต่เชื่อไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเขาสนใจที่จะทำกิจกรรมอาหารไปเรื่อยๆ มันสามารถที่จะต่อยอดไปถึงในเรื่องของการสร้างอาชีพในอนาคตได้ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าในเรื่องของการทำอาหารสามารถที่จะไปเป็นอาชีพอะไรคะ เป็นเชฟนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้เป็นอย่างมาก ทานอาหารแล้วก็อร่อยด้วยฝีมือตัวเอง แล้วก็เสริมสร้างในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านต่างๆ แล้วยังได้เงินติดปลายนวมด้วย ดังนั้นเนี่ยการทำอาหารก็สร้างทั้งความสุขทางกายแล้วก็ใจค่ะ เพราะฉะนั้นพบกันใหม่ในรายการ Club สุขภาพกับอออสได้ในทุกวันจันทร์ ท่านใดที่มีข้อสงสัยสามารถที่จะคอมเมนต์หรือไม่ก็ที่จะ inbox ก็ได้นะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งค่ะ